อ่ะสวัสดีครับ กลับมาพบกับช่องของผมอีกครั้งนะครับ วันนี้เนี่ยก็ หลับๆอยู่ก็อยากจะปั่น slot ขึ้นมาครับ ก็ลองไปปั่นดูนะครับ ตามหาไข่เทพเจ้ากันนะฮะวันนี้ <laughs> แต่บอกตรงนะไอ้เกมสล็อตเนี่ยผมไม่ค่อยมีดวงสักเท่าไหร่เลยนะครับ ปั่นเท่าไหร่ก็ไม่ค่อยได้ครับ เลยไม่ค่อยชอบเล่นนะครับ แต่วันนี้ก็ เบื่อๆก็ลองมา ปั่นดูบ้างนะครับ เห็นเขาปั่นกันเยอะนะ ผมไม่รู้หรอกครับว่าเกมอะไรครับ รู้แล้วปั่นให้มันได้แค่นั้นเอง ไปนะครับ ไปกัน นะครับ มาด้วยเงินสามร้อยนะครับ โอ้โห ดู ดูท่าทางจะ จะไม่ไหวอีกแล้วนะ ดูท่าทางจะไม่ไหวนะครับ งานลำบากมันมาแล้วนะเนี่ย โอ้ย ตาย ไป อืม โอ้ เจ็ดสิบห้าบาท ไปต่อนะครับ ไปต่อ เนี่ยปั่นไม่เคยได้นะ เห็นคนอื่นปั่นเข้าจังนะครับ ผมนี่ปั่นไม่ ไม่ออกเลยนะ มีแต่แบบอยากกลับบ้านอย่างเดียวครับ อืม อืม ไข่สองใบแล้ว โอ้ ไงครับ แวว แววมาน่าจะหมดตูด <laughs> ปกติถ้าปั่นสล็อตผมก็จะแบ่งเงินออกมาจากบัญชีก็สักสามร้อย สี่ร้อย ห้าร้อยนะครับ มาลองปั่นเล่นดูนะครับ อืม เนี่ย อ่า มานิดหน่อยนะครับ เรียกว่าเป็นเอเวอเรสต์ของมันนะ มันต้องให้เรากินบ้างนะครับ ถ้าเรา เราไม่ได้กินเลยเนี่ยจะลำบากนะเนี่ย เออเหอ ใสๆครับ วัยรุ่นชอบ อืม มาหน่อย อ่า มารัวๆ เอาอีก อืม ยาวไปครับ เงินรางวัลก้อนโตนะครับ บวกมาร้อยหนึ่ง โอ้โห ทุนสามร้อย ตาย แต่ยังดีกว่าไม่ได้นะครับ ไป เอาเว้ย มาว่ะ มันเริ่มมานะ มีสองอย่างครับ ไม่แววมาก็แววเจ๊งอะนะ <laughs> อืม ไข่ โอ้โห ไข่ลูกพ่อ ไม่มาเลย อืม อีกแล้วครับ ไว้ใสนะ คือไม่มีอะไรให้กินเลยครับบนกระดาน อ่า Good job นิดนึงก็เอานะครับ กินแล้วรู้สึกดีนะ เกมนี้ อืม โอ้ยังบวกอยู่นะครับ ยังบวกอยู่นะครับ ยังไม่ไปไหนนะ อืม
Sorry ass D J.
อืม เริ่มแล้วนะครับ มันเริ่มจะแดกรวยแล้วนะ ให้กูบ้างเถอะ อืม เนี่ยครับ กระดานโล่งนะครับ มองเหลือไปแป๊บเดียวเหลือสี่ร้อยแล้วนะ แต่ทุนเรามาสามร้อยนะครับ ถือว่ายังบวกอยู่นะ ถือว่าโอเคนะครับ หมุนต่อนะ หมุนต่อ ไป อีกแปดสิบ กดบ่อยๆนี่เดี๋ยวนุจะล็อกก่อนนะครับ อืม นั่นละ มันมีสองร้อยกว่าวิธีนะ มันขึ้นอยู่ข้างบนนะ แต่ไม่มีสักวิธีที่กินได้นะครับ <laughs> ว่าไปนั่น
Sorry ass D J.
อืม เฉลี่ยไป อืม เอาหน่อยลูก เอาหน่อยลูก ภาระพี่เยอะ รบกวนช่วยไวหน่อย อืม อื้อหือ แม่งใสใส่อีกแล้ว มาที่สามร้อยห้าสิบนะครับตอนนี้ แล้วกำลังดิ่งลงเรื่อยๆนะครับ <laughs> กำลังดิ่งลงนะครับ อืม สามบาทนะ ปั่นที่ปั่นละหกบาทนะครับ แม่งขาดทุนเห็นเห็น อื้อหือ บาทห้าสิบ อืม ไข่สี่ใบ หกบาทสามสิบ ฮะ อะไรวะเนี่ย
Sorry ass D J.
บวกเท่าไหร่วะเนี่ย พันเจ็ด บ้าไปแล้ว โอ้โห ตั้งแต่เล่นมาไม่เคยได้นะครับ บอกตรง ครั้งนี้สงสัยจะฟุกนะครับ โอ้โห แต่ว่าแป๊บเดียวบวกมา บวกมาพันเจ็ดเลยนะครับ ถือว่า โคตรจะโอเคนะครับ ยังไงถ้าเกิดเพื่อนๆอยากจะเล่นก็ไปหาเล่นเอานะครับ นั่นแหละ ส่วนลิงก์ที่ผมเล่นอยู่ก็มีอยู่ด้านล่างนะครับ ใครอยากเล่นก็แอดมาได้เลยนะฮะ สนุกดีครับ ชอบชอบชอบ ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเคอยู่ ปกติเล่นไม่เคยได้นะครับ สล็อตนี่ถือว่าเป็นการเปิดจุกนะครับ นี่ตั้งแต่หมุนมาเพิ่งเคยได้มั้งเนี่ย <laughs> โอเคครับปกติผมเล่นในบาร์นะ ผมชอบบาร์มากกว่านะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าเกิดใครชอบก็ฝากกดไลค์กด sub ให้ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆเล่นเกมไหนอยากให้รีวิวเกมไหนเนี่ยก็ บอกมานะเดี๋ยวจะไปเล่นให้นะครับผมสวัสดีครับ
Sorry ass D J.